เป็นเป็ดหรือเป็นไก่ ฮะ เป็นเป็ดหรือเป็นไก่ชอบลงน้ำเนี่ย ฮะ เป็ดหรือไก่ เป็ดเหรอวะ นั่นจะหาปลากินซะแล้ว ฮะ เออ จะหาปลากินซะแล้วนั่น จะเป็นเป็ดหรือเป็นไก่ จะเป็นเป็ดหรือเป็นไก่เมื่อไหร่จะขึ้น ขึ้นได้แล้ว อ่ะ อ่ะ ขึ้น ขึ้นได้แล้วลูก ขึ้น เออ เออ โอ้โห พี่เอียนอาบน้ำแล้วอาบแดดต่อนะจ๊ะ โอ้ พี่เอียงอาบแดดต่อหลังจากเล่นน้ำแล้ว โอ้ยหนอ